สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรายการพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้ว วันนี้ขอเล่านิดนึง อยากเล่าก่อนเข้าทำงานคือวันนี้ตื่นเช้าเนาะเออก็นิดนึงขอเล่านิดนึง เรื่องเลือดกำเดาไหลทุกคน ใครเคยเลือดกำเดาไหลบ้างยกมือขึ้นอ่ะยกมืออีกแล้ว อืมอ่ะเลือดกำเดาไหลหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า Epistaxis เออไม่ต้องฟังสำเนียงดิฉันมากเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าแบบมันสะกดว่าอะไร เลือดกำเดาไหลเนี่ยนะมันก็คือการที่มีภาวะเลือดออกจากโพรงจมูกนะทั้งส่วนหน้าหรือว่าส่วนหลังก็ได้ สาเหตุของเลือดกำเดาไหลนะก็คือจะแบ่งไปสามสาเหตุใหญ่ๆนะจะพูดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในโพรงจมูกหรือว่าจมูกเราเนาะเป็นอันแรก อันที่สองก็คือสาเหตุที่เกิดจากความผิดปกติของระบบร่างกายอื่นๆ อันที่สามนี่ก็คือสาเหตุจากการใช้ยาบางชนิดเนาะทำให้การไหลของการแข็งตัวของเลือดเนี่ยมันผิดปกติไปใช่เอามาดูอันแรกกันก่อนก็คือสาเหตุที่เกิดจากจมูกหรือว่าโพรงจมูกนะเอ่ออย่างเช่นการระคายเคืองบริเวณจมูกนะอย่างเช่นเวลาหน้าหนาวเนาะเราก็จะสังเกตว่าอากาศมันจะแห้งนะมันก็ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยมันแห้งไปด้วยแล้วช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะมีน้ำมูกอะไรอย่างงี้นะมันก็จะแห้งกรังทำให้เราอะรำคาญแล้วก็แคะแกะเกาอะไรว่าไปอ๋อโดยเฉพาะเด็กๆใช่ไหมเลือดกำเดาจะไหลตรงนี้เนี่ยเป็นอาสาเหตุหลักเลยของเด็กๆนะอืมเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรพวกนี้ขยี้หรือว่าเกาอะไรเงี้ยบริเวณเยื่อบุ เอ่อโพรงจมูกผนังกั้นโพรงจมูกตรงส่วนหน้าเนี่ยนะมันจะมีหลอดเลือดฝอยจำนวนมากเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณนั้นการที่เราทำความรุนแรงกับมันตรงนั้นเนี่ยนะมันก็จะทำให้เลือดหลอดเลือดฝอยเนี่ยมันแตกใช่แล้วมันก็เลือดไหลออกมาอืมการสั่งน้ำมูกแรงๆการขยี้จมูกอ่าหรือว่าการอยู่ในการที่เอ่อเปลี่ยนความกดอากาศแบบรวดเร็วอย่างเช่นเอ่อการดำน้ำการอยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเลือดกำเดาไหลได้ง่ายจริงๆอ่าหรือว่าจะเกิดการกระทบกระแทกจากอุบัติเหตุล้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแทกจมูกแรงๆอันนี้ก็เลือดกำเดาไหลได้แต่สาสาเหตุนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยที่เล่าไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลือดมันจะหยุดเองได้เลือดกำเดาไหลเนี่ยปริมาณไม่ได้มากใช่เดี๋ยวการปฐมพยาบาลจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือความผิดปกติของอ่าโพรงจมูกอย่างเช่นผนังกั้นช่องจมูกเนี่ยมันคดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามีเอ่อกระดูกงอกทำให้เกิดความไม่สมดุลของอากาศที่ไหลเข้าไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ่อข้างที่มีแบบมีรูแคบอย่างเงี้ยมันจะทำให้อากาศผ่านเข้ามาเร็วกว่าปกติใช่ทำให้เยื่อบุจมูกบริเวณนั้นแห้งแล้วก็เป็นสะเก็ดแล้วก็เปราะบางทำให้เลือดออกมาได้ง่ายแบบนั้นเลยอืม ต่อไปในพวกที่เอ่อมีการอักเสบของโพรงจมูกอ่ากลุ่มนี้อย่างเช่นเป็นคนที่เป็นแบบภูมิแพ้เนาะมีการอักเสบจากภูมิแพ้ไซนัสอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะทำให้มีเลือดเนี่ยเอ่อมาคั่งที่บริเวณเยื่อบุจมูกเนาะหรือว่าเยื่อบุไซนัสนะคะก็จะทำให้เอ่อหลอดเลือดบริเวณเหล่านั้นเนี่ยแตกได้ง่ายอ่ะแล้วก็บางคนเนี้ยก็เป็นแบบ เลือดกำเดาไหลเนี่ยบางคนอาจจะเป็นจากเนื้องอกเอ่อในโพรงจมูกก็ได้นะเอาจริงๆนะ หรือว่าจะเป็นความผิดปกติของเลือดที่มาเลี้ยงจมูก อันนี้ก็คือเป็นของเรื่องเรื่องความผิดปกติเนาะ ต่อไปอีกสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุที่เกิดจากโรคหรือความผิดปกติของระบบร่างกายอื่นๆอ่ะได้แก่ภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าภาวะ ไอ ที พี อ่ะหรือว่าเป็นโรคเลือดที่เลือดไหลไม่หยุด อย่างเช่นเขาเรียกว่าโรคฮีโมฟิเลีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรคตับแข็ง โรคไตวาย ทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยทำงานผิดปกติ หรือจะเกิดจากการขาดสารอาหาร อย่างเช่นจำพวกวิตามิน พวกวิตามินซี วิตามินเค อย่างเงี้ย มันก็ช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือดเนาะ พวกเนี้ยถ้าเกิดขาดก็คือทำให้เลือดไหลออกได้ง่าย ใช่ หยุดยากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูง โรคนี้เนี่ยคือเกิดจากที่ผนังหลอดเลือดของพวกความดันโลหิตสูงเนี่ยเอ่อมันจะยืดหยุ่นได้ไม่ดี ทำให้เส้นเลือดเนี่ยเปราะแล้วก็แตกได้ง่าย อ่ะ อันนี้คือสาเหตุที่เกิดจากความผิดปกติของระบบต่างๆของร่างกาย ต่อไปสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ยาบางชนิด อ่ะ การใช้ยาบางชนิดเนี่ยทำให้เลือดไหลได้ออกได้ง่ายกว่าปกติเนาะ อย่างเช่นพวกแอสไพริน อ่ะ หรือว่าเป็นพวกยาพวกแก้ปวด พวก เอนเซด ที่คุณหมอให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันที่เขาบอกกันว่ายามันกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้ามันจะเขียนบอกว่าให้รับประทานหลังอาหารทันทีอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นโดยมากจะเป็น เอนเซด พวกยาแก้ปวดกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็การต้านยาการต้านการแข็งตัวของเลือด อ่า อย่างเช่นพวกเฮปาริน วาฟาริน อะไรอย่างเงี้ย คนไข้บางคนที่เขาเป็นโรคหัวใจ โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณหมอก็จะสั่งมา พวกนี้ก็ต้องสั่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องสังเกตนะคะว่า อ่า เลือดกำเดาเนี่ยมันไหล มันเยอะ เยอะมากไปไหมอ่ะ เราจะดูยังไงว่าเลือดกำเดาไหล เยอะมากไปไหมอ่ะ มีระดับความรุนแรง ระดับความรุนแรงเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามระดับ ก็คือระดับน้อย อ๋อ ในพวกที่แบบอุบัติเหตุจาก อ่า โพรงจมูกที่บอกเล็กน้อยอ่ะ พวกแคะแกะเกาอะไรอย่างเงี้ย โดยมากจะเป็นระดับน้อย ก็คือปริมาณเนี่ยมันวัด วัด วัดแทบไม่ได้อ่ะ ก็คือติดกระดาษเช็ดชู่ ติดผ้าเช็ดหน้าอะไรพวกเนี้ย ใช่ เดี๋ยวล็อกรถแป๊บนึงนะ เผื่อมีใครเข้ามา อ่ะ พวกนี้เนี่ยคือจะหายหยุดเองได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกวิธีการปฐมพยาบาลฟังต่อ ฟังต่อ อืม ต่อไประดับปานกลาง อ่ะ มีสามระดับใช่ไหมว่ารุนแรง ระดับน้อย ระดับปานกลาง ระดับน้อยคือวัดไม่ได้ วัดปริมาณไม่ได้ แค่ติดผ้า ติด ติดกระดาษเช็ดชู่ อะไรอย่างนี้นะ เอาติดกระดาษทิชชู่ ต่อไประดับปานกลางก็คือระดับที่ปริมาณเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย ซีซี อ่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้อยกว่านะ หรือว่าถ้าวัดแบบ เอ้ย เราไม่มีถ้วยตวงอะไรหรอกเธอ ก็คือหนึ่งแก้วน้ำ ก็ครึ่งแก้วน้ำ ครึ่งแก้วน้ำ อ่ะ แก้วน้ำอย่างนี้เนาะ แก้วน้ำที่เราดื่มน้ำอ่ะ ครึ่งแก้วน้ำ หนึ่งร้อยซีซี อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปพบแพทย์เงี้ย เราก็จะบอกอย่างงี้ใช่ไหม เออ แต่ว่าในระดับปานกลางเนี่ย สัญญาณชีพอะไรพวกเนี้ย ปกติอยู่นะ โอ้ สมมติที่บ้านไม่มีอะไรวัดสัญญาณชีพ ก็ดูดูอาการตัวเอง อาการตัวเองคือปกติ เออ ไม่ได้แบบเวียนหัวหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะจัดอยู่ในระดับปานกลาง ต่อไประดับรุนแรง ระดับรุนแรงเนี่ยโอ้สังเกตไม่ยากเอาจริงเออแต่ว่าเลือดมันจะออกมามาก แล้วก็อันตรายนะภาวะเนี้ยคือมันมีภาวะช็อกแล้วโอ้อะไรที่เรียกว่าภาวะช็อกโอ้ที่เขาเรียกภาวะช็อกนี่คืออะไร ไม่ได้แบบช็อก <laughs> ตกใจอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ก็คือเป็นภาวะช็อกที่แบบชีพจรมันเบาเร็ว ความดันโลหิตต่ำอันนี้แบบอันตรายมากนะอาการแบบหน้ามืดจะเป็นลมไม่ไหวแล้วฉัน ฉันแบบหิวมากฉันจะเป็นลมแล้วฉันไม่ไหว อะไรพวกเนี้ยเขาไม่ต้องวัดและอันเนี้ยความดันเธออะต่ำแน่นอนแล้วก็เลือดเธอออกเยอะอยู่เงี้ยมันใช่เลยจากความดันโลหิตต่ำจากเธอเสียเลือด hypovolemic shock แล้วเธอเธอต้องรีบไปพบแพทย์หรือว่าโทรหนึ่งหกหกเก้าเลยยังไงเลือดก็ไม่หยุดเนี่ยเธอโทรเลยจ้ะหรือว่า ให้ใครก็ได้พาไปหาหมอให้เร็วที่สุดอันนี้อันตรายจริงๆต้องรีบฉันบอกเลยตรงนี้เลยนะอืมแล้วก็การตรวจวินิจฉัยอ่ะของอ่าถ้าเราไปพบแพทย์เนี่ยนะเออแพทย์เขาจะต้องแบบห้ามเลือดก่อนเลยอ่ะเออแล้วก็ซักประวัติหาสาเหตุอันนี้เขาจะทำไปพร้อมๆกันแหละไปถึงเขาต้องห้ามเลือดก่อนซักประวัติหาสาเหตุนะอย่างที่บอกไปสามสาเหตุใหญ่ๆเนาะอืมแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ใช้เออเครื่องตรวจในช่องจมูกอ่ะเออขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ว่าเขาจะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยในการตรวจเพิ่มเติมนะแล้วก็อาจจะมีการเจาะเลือดหาเอ่อเกล็ดเลือดเนาะการแข็งตัวของเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันผิดปกติหรือเปล่าหรืออาจจะมีการเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที อะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่คุณหมอเขาดูแล้วสงสัยว่าอาจจะเป็นเนื้องอกหรือว่าเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่สำคัญเวลาที่เลือดกำเดาไหลนี่คือเราอย่าตกใจจนเกินไปนะเออตกใจได้อ๋ออะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเราต้องตั้งสติอ่ะตั้งสติกลับมาแล้วก็มีปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีอ๋อการปฐมพยาบาล เอออันเนี้ยอันเนี้ย เลือดกำเดาไหลเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่เป็นภาวะฉุกเฉินแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบเออเขาเรียกอะไรอะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็หายเองได้ใช่ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปโรงพยาบาลทุกครั้งอะหลักการสั้นๆเลยนะคือว่าบีบจมูก อ่ะนั่งหลังตรง อ่ะแล้วก็ก้มหน้าเล็กน้อยหายใจทางปากอ้าปากหายใจทางปาก อดีอดีอดีเลยอะเอาใหม่ เดี๋ยวอธิบายทีละขั้นอันนี้ก็แบบสั้นๆเนาะบีบจมูกนั่งหลังตรงก้มหน้าเล็กน้อยอ้าปากหายใจ อ่ะโอเคนั่งหลังตรงและก้มหน้าเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือบีบปีกจมูกสองข้าง ประมาณห้าถึงสิบนาทีในช่วงนี้หายใจทางปากแทนไม่ใช่หุบไปหมดเลยหายใจไม่ออกนะบอกเธอเธอต้องอ้าปาก แบบนี้โอเคไหมโอเคไหมโอเคหายใจเข้าไปวิธีเนี้ยมักได้ผลนะโอ้ถ้ายังไม่ได้ผลน่ะ อ่ะเราสมมติว่าสิบนาทีแล้วใช่ไหมเราก็เอามือออกอ่ะดูสิเลือดมันต้องมีแบบแห้งๆกลางเพราะว่ากระบวนการแข็งตัวของเลือดอะมันทำงานแล้วแหละอืมเราห้ามเลือดแล้วไงอย่างนั้นอะถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ผลอะทำซ้ำอีกสิบนาทีก็คือเหมือนเดิมบีบจมูกนั่งหลังตรงก้มหน้าเล็กน้อยอ้าปากหายใจอีกสิบนาทีคุณช่วงที่เราแบบกำลังปฐมพยาบาลรอบสองเนี่ยเราอาจจะมีการแบบใช้ผ้าเย็นหรือว่าใช้แบบผ้าห่อน้ำแข็งเนี้ยมาประคบที่สันจมูกของเราอะเออบางคนแบบเฮ้ยหาสันไม่เจอก็ตรงประมาณระหว่างคิ้วตรงนี้ช่วงนี้ก็ได้เออตรงแบบหน้าผากตรงช่วงเนี้ยเออประคบเอาไว้เพื่อที่จะให้แบบเออช่วยให้เนี่ยหลอดเลือดเนี่ยมันหดตัวเพราะความเย็นเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดหดหดตัวเนาะหลักการสำคัญในการห้ามห้ามเลือดก็คือต้องให้หลอดเลือดหดตัวความเย็นช่วยได้หรืออาจจะมีการอมน้ำแข็งไปด้วยค่ะก้อนเล็กๆเนาะไม่ก้อนใหญ่เนาะเอออมน้ำแข็ง เออแต่จริงๆหายใจอ้าปากอยู่นะอมน้ำแข็งนี่ยากนะเออตามหนังสือบอกให้อมน้ำแข็งแต่อันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันนะอ้าปากหายใจแต่อมน้ำแข็งอันนี้พักไว้ก่อนก็ได้เออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเลือดหยุด ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบอมน้ำแข็งแบบให้มันเย็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วยให้หลอดเลือดมันหดตัวช่วยเหลือกันเนาะเอออันนั้นก็ได้เอออ่าฮะต่อไปเนี่ยถ้าเลือดไม่หยุดไหลภายในยี่สิบนาทียี่สิบนาทีก็คือเราปฐมพยาบาลแบบที่บอกไปแล้วอะเออหรือว่ามีอาการมึนงงหน้ามืดเนี่ยแสดงว่าเริ่มมันเริ่มเข้าสู่แบบภาวะช็อกอะไรอย่างงี้ได้ซีดใจสั่นจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละแล้วก็ พวกเนี้ยคือควรจะต้องไปพบแพทย์แล้วนะยิ่งคนที่แบบมีประวัติแบบเลือดออกอย่างเงี้ยเรื้อรังหยุดยากแล้วก็มีประวัติแบบเป็นโรคเลือดพวกฮีโมฟิเลียหรือว่ามีเกล็ดเลือดต่ำหรือว่ามีการใช้ยาอะไรต่างๆที่แนนพูดไปแบบต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้วเงี้ยให้ไปพบแพทย์ทันทีดีกว่าคิดว่าน่าจะปฐมพยาบาลเองไม่ได้แหละอันเนี้ยโอ้ ต่อไปนะคะก็เป็นวิธีการป้องกันเลือดกำเดาไหลอ่ะ วันนี้มีเด็กด้วย <laughs> วิธีการป้องกันนะคะเราก็ต้องค้นหาแล้วก็หาสาเหตุว่าเลือดกำเดาไหลจากอะไรใช่แต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากความรุนแรงที่จมูกนะคะการระคายเคืองเนี่ยคือเราก็ต้องพยายามอย่าขยี้หรือว่าอย่าแกะอย่าเกาอย่าแคะจมูกนะคะใช่อาจจะต้องสำหรับเด็กๆเนี่ยอาจจะต้องตัดเล็บให้สั้นนะคะตลอดเวลาเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีความเกาความแคะความแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็อาจจะมีการเอ่อ ล้างจมูกเนาะหรือว่ามีสเปรย์น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ซื้อสำเร็จรูปอะไรเงี้ยหรือว่าการล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะทำให้น้ำมูกของเราเนี่ยนะคะมันไม่แข็งกรังใช่เพราะว่าเวลาเราแคะแกะเกาเนี่ยมันก็จะทำให้ระคายเคืองเลือดกำเดาก็จะไหลมา อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันเหมือนกันแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีฟลาโวนอยด์ให้มากขึ้นโอ้ยฟลาโวนอยด์คืออะไรทุกคนฟลาโวนอยด์มันเป็นสารประกอบเคมีจากธรรมชาตินะคะที่มีอยู่ใน พืชตระกูลส้มหรือว่าตระกูลใบแปะก๊วยนะคะผักชีฝรั่ง หัวหอม ชาเขียว ชาดำ ชาอู่หลงนะคะ พืชตระกูลส้มนะคะ นี่แหละ พวกนี้เนี่ยว่าเป็นตระกูลพวกบลูเบอรี่ เบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ มันจะทำให้ สารฟลาโวนอยด์เนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ใช่ เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดฝอยของเรา อ่า <laughs> แล้วก็ป้องกันการท้องผูกด้วยค่ะทุกคน ท้องผูกเกี่ยวอะไรในกับเลือดกำเดาไหลนะคะ ก็คือว่าการป้องกันการท้องผูกเนี่ยเราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อาการท้องผูกถ่ายยากเนี่ยจะทำให้เลือดกำเดาไหลได้จากที่ ทำให้ความดันในเส้นเลือดแดงเพิ่มสูงชั่วขณะนะคะ และทำให้หลอดเลือดที่แข็งตัวเนี่ย ซึ่งปิดหลอดเลือดอยู่เนี่ยเสียหายนะคะ แล้วก็หลุดออกจนเป็นเลือดกำเดาไหลออกมา เวลาที่เราเบ่งถ่ายนั่นเองค่ะ ใช่ ทำให้ ความดันในเส้นเลือดแดงเนี่ยมันสูงนะคะ ใช่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเราต้องลดการรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ด นะคะ หรือว่ารับประทานอาหารที่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องงดก่อนพวกอาหารร้อนอาหารเผ็ดนะคะ เพราะว่าความร้อนหรือว่าความเผ็ดเนี่ยนะคะ ความร้อนเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการขยายตัว และทำให้เลือดออกได้นะคะ ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการป้องกัน ภาวะเลือดกำเดาไหลนะคะ อ่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเลือดกำเดาไหลกันมาแล้วนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ชอบก็กด ไม่ชอบก็กดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย